안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับ อัปเดตความปังของ BABYMONSTER กับ Summer Sonic กันดีกว่า เพราะว่าในตอนนี้มีการอัพข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ แฟนคลับของ BABYMONSTER เนี่ยเขาได้แชร์กันเอาไว้ บอกว่างาน Summer Sonic ของ สองพันยี่สิบห้า ที่ BABYMONSTER เนี่ยมีรายชื่อเข้าร่วมนะครับ หรือว่าอยู่ใน line up ศิลปินที่จะขึ้น perform บนเวทีมีมาแล้ว และก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมด้วยสำหรับ stage หรือว่าเวทีที่เบมอนนั้นจะได้ขึ้นโชว์นะครับ งานนี้เขาก็จะมีหลากหลายเวที แต่เวทีที่เด็กๆเบมอนนั้นเขาจะขึ้น perform ในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Mountain Stage Summer Sonic สองพันยี่สิบห้า เป็นเวทีที่มีความใหญ่เนี่ยเป็นอันดับที่ สอง ของ Summer Sonic เลย และก็จุคนนะครับที่จะมาร่วมสนุกกันได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คน ดังนั้นถือว่าเด็กๆเบมอนได้ขยับสเกลตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว สองพันยี่สิบห้า ได้ขึ้นโชว์ที่ Mountain Stage เป็นเวทีใหญ่อันดับ สอง ของงาน และถ้าหากปีหน้าเนี่ยทาง Summer Sonic เขาติดใจอยากจะชวนเบมอนไปร่วมจอยอีก เชื่อว่าน่าจะได้ขึ้น Main Stage แน่นอนนะครับ ดังนั้นรอดูกัน สองพันยี่สิบหก เบมอนจะบุก Summer Sonic อีกไหม แต่ที่แน่ๆ สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ เด็กๆขึ้นโชว์ที่ Mountain Stage ใหญ่อันดับ สอง ของงานจุคนได้ประมาณ สองหมื่น คน และนี่คือเบมอนกับ Summer Sonic สองพันยี่สิบห้า จากการรายงานของแฟนคลับนะครับ ใครจะไปรอติดตามกันได้เลยนะครับ ว่าเบมอนเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมาอัปเดตไหมว่าโชว์ที่ Summer Sonic ปีนี้จะมีอะไรที่แตกต่าง หรือว่าใหม่ๆสับๆ แต่ที่แน่ๆ น่าจะมีเพลงใหม่ไปโชว์แล้วแหละ เพราะว่าเด็กๆเบมอนคงจะ comeback ก่อนหน้าที่จะไปโชว์ที่ Summer Sonic แน่นอนนะครับ เพราะว่างานนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบหก แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ของเดือนสิงหาคม ซึ่ง BABYMONSTER นั้นไปในวันที่ สิบหก นั่นเองนะครับ ก็รอดูกันได้เลยว่าก่อนเดือน แปด เบมอนเขาจะเสิร์ฟเพลงใหม่อัลบั้มใหม่หรือเปล่า อัปเดตกันต่อกับอีกหนึ่งความน่ารักของชิกิต้าที่ห่วงพี่ชายในคอนเสิร์ตสิงคโปร์ที่ผ่านมานะครับรอบ sound check มีแฟนคลับเนี่ยชูป้ายขึ้น เพื่อที่จะบอกอะไรบางอย่างกับน้องแคนนี่ โดยข้อความในป้ายเนี่ยเป็นภาษาไทยเลยนะครับ บอกว่าชิกิต้าฉันแต่งงานกับคอปเปอร์พี่ชายของคุณได้ไหมชิกิต้าเนี่ยพยายามอ่านจนต้องตอบกลับไปว่า no no ไม่ได้ชิกิต้าไม่ให้เลยนะครับ ห่วงพี่ชายสุดๆ พี่คอปจะรู้หรือยังว่าตอนนี้เนี่ยน้องแคนเขาคืออีกหนึ่งด่านสำคัญเลย ถ้าหากว่าใครนั้นจะมาเป็นหวานใจพี่คอปต้องผ่านด่านน้องแคนไปก่อน เจอขอแต่งงานกลางคอนแต่เป็นการขอพี่ชายเนี่ยน้องแคนนี่ say no เลยนะครับ ขอโทษคุณแฟนคลับด้วยแต่หนูไม่ให้นะคะ ความน่ารักนี้ก็เกิดขึ้นในรอบ sound check ของคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่าถ้าหากน้องเนี่ยมาที่ไทยจะเจอแฟนคลับพี่คอปเนี่ยไปเล่นด้วยในคอนเสิร์ตเยอะหรือเปล่านะครับ เชื่อว่ามีอะไรใหม่ๆรอชิกิต้าแน่นอน